ไม่ทาป้าแก ไม่ได้ไม่ได้ อ้าว
แม่ ไม่เป็นไร
อ้าว
สวัสดีครับอุ้ยรองเท้าแม่ครับ โอ้ไปแล้ว เฮ้ยเสื้อเสื้อไม่มีที่นั่งกันครับเสื้อเสื้อนี่แหละยังไงก็นั่งเก้าอี้นี่ เคนเก้าอี้นะนั่งโต๊ะนี่ สามหก เออ
ห้าสิบแปด
แม่คิดถึงนะครับ จะไปฉันนี้ฉันได้ทราบกี่ครั้ง โอ้ตอนนี้ได้สามสิบหกไลค์เองนะครับ
เร็วพี่หญิงเร็วนะตังค์ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
แม่ ไม่เป็นไร
อ้าว
สวัสดีครับอุ้ยรองเท้าแม่ครับ โอ้ไปแล้ว เฮ้ยเสื้อเสื้อไม่มีที่นั่งกันครับเสื้อเสื้อนี่แหละยังไงก็นั่งเก้าอี้นี่ เคนเก้าอี้นะนั่งโต๊ะนี่ สามหก เออ
สองนาทีห้าสิบแปด
แล้วนะ